วันนี้จะพามาดูร้านอาหารอินเดียในจังหวัดยะลาที่หนึ่งที่ต้องมาเลยนะอยู่หน้า โรงพยาบาลยะลานะครับก็ตรงนี้เป็นหน้าร้านเลยนี่อยู่ข้างร้าน ตรงนี้นะซอยตรงนี้นะครับนี่เราก็เข้ามาบรรยากาศก็โอเคแต่งแนวแบบ ประมาณนี้เลยนะอยู่หน้าโรงพยาบาลนะครับนี่เข้ามาในบรรยากาศร้านก็ค่อนข้างจะ อบอุ่นนะแล้วก็แต่งเป็นแนวอินเดียเลยนะอินเตอร์เดียมาเลยนะครับแล้วก็ตกแต่งบรรยากาศไม่ว่าจะเป็นโต๊ะนี่เมนูก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นเมนู อาหารหลักนะอาหารหลักของอินเดียเลยแล้วก็มีรูปมีประวัติของชาวอินเดียนะฮะไม่ทราบว่าเกี่ยวข้องกันยังไงนี่เมนูส่วนใหญ่ก็จะเป็นเมนูแบบอาหาร ข้าวหมก แบบอินเดียแล้วก็มีไก่แล้วก็มีพวกเครื่องแกงมีแกงอะไรพวกนี้แล้วก็มีโรตีนะครับแล้วก็นี่ตกแต่งแนวอินเดียในร้านจะมีชุดอินเดียใส่ให้มีบริการให้ใส่ถ่ายรูปด้วยแต่งก็แนวแบบมินิมอลนะแล้วก็อันนี้ทางร้านก็มีบริการเขาเรียกว่าแถมฟรีน้ำชาเอาไว้จิบดื่มน้ำชาร้อนนะฮะแล้วก็มีบริการน้ำดื่มอะไรเนี่ยนี่ผมก็มาลองจิบดูนะแล้วก็มาเป็นชุดเซต กาเนี่ยกาแบบแนวอินเดียแนวแบบ อาลาดินจ๋ามาเลยนี่นะนี่ผมก็ลองดูละลองชิมดูนะชาก็เป็นชาก็น่าจะเป็นชาอินเดียนะเป็นผมดูในนี่เคาน์เตอร์เนี่ยเขาหน้าเคาน์เตอร์ก็จะมีเป็นชาอินเดียมา ก็แบบรสชาติก็พอกินได้อันนี้ก็เป็นเหมือนกับ อาหารแบบ อาหารทานเล่นนะของอินเดียแต่มันก็จะเป็นแบบกึ่งหวานกึ่งคาวเหมือนกันประมาณนี้วิธีกินก็จะเป็นคล้ายๆแบบข้างในนี่จะเป็นกวงนะครับเราจะต้องผ่าแล้วก็จะมี เขาเรียกว่า ช็อป ท็อปของเด็กๆไว้ทานเล่นด้วยแล้วก็เราจะต้องผ่าตรงนี้มาแล้วก็ใส่เครื่องเคียงนะตรงกลางจะเป็นเหมือนกับพวกมันบดแล้วก็มีเครื่องต่างๆแล้วก็นี่นะยัดเข้าไปในลูกก็ยัดไปทั้งคำอย่างนี้เลยนะหนึ่งคำหนึ่งลูกเลยก็โอเคอะรสชาติกินได้รสชาติก็ถือว่าอร่อยรสชาติที่แบบกินได้ไม่ยากนะอันนี้ก็เป็นข้าวหมกนะครับอันนี้ก็เป็นข้าวหมกพร้อมไก่นะแล้วก็จะมีน้ำพริกแล้วก็จะมีคล้ายๆเหมือนกับ แกงอาจาดให้กินแก้เลี่ยนอะไรประมาณนี้นี่ก็เป็นไก่นะ เป็นไก่นะครับแล้วก็นี่ก็เป็นโรตีนะครับนี่ก็ลองกินลองอะไรดูแล้วนี่รสชาติก็ถือว่าอร่อยเลยนะครับถือว่ารสชาติไม่ได้แบบ กินยากอย่างที่ควรนะนี่บรรยากาศก็โอเคนะครับหลังจากนี้ก็คิดตังเนี่ยเซตนี้ที่ผมกินไปเนี่ยรวมๆแล้วประมาณ300กว่าบาทนะนี่กินอิ่มอร่อยไม่อร่อยลองดูนะฮะหมดเลยนี่ก็ประมาณนี้นะใช้เวลาทั้งหมดวันนี้เป็นวันอาทิตย์เป็นวันหยุดพักผ่อนนะพาครอบครัวมาทานแล้วก็เหมาะสำหรับ เด็กๆก็มานั่งได้นะบรรยากาศเป็นกันเองนะครับร้านก็อยู่ที่หน้าโรงพยาบาลนะถนนสีเลนนะจอดรถสะดวกนะครับนี่ประมาณนี้เลยใครสนใจก็มาได้แล้วกันนี่ผมก็มากับครอบครัวนะครับมากับเจ้ารถฮุนไดเหมือนเดิมแล้วกันยังไงกดไลค์ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยกันครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดี